เราคงมีความหวังถ้าทุกคนมองว่าวัฒนธรรม หรือว่าซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันสามารถขับเคลื่อนประเทศได้
แล้วถ้าถามว่าอุตสาหกรรมนี้มันจะโตยังไง ผมว่ามันโตจากทุกกระทรวง
เรื่องยุทธศาสตร์ของวงการภาพยนตร์เนี่ย เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็แก้ไม่ได้ คนที่จะแก้ได้ก็คือต้องเป็นนายกรัฐมนตรี
เป็น pain point ที่ วงการหนังไทยก็คือเรื่องพรบเซ็นเซอร์
มันคืออุตสาหกรรมอย่างหนึ่งที่ควรจะสร้าง จี ดี พี
พรรคไหนเห็นด้วย กับการ ยกเลิกการควบคุมดูแล นะฮะ ช่วยยกมือเลยครับ
กลายเป็นสัญญาประชาคมที่คนในอุตสาหกรรมหนังต่างต้องถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐาน เพราะคำตอบจาก สิบสาม พรรคการเมืองระบุตรงกัน ว่าหากอยากให้วงการหนังไทยดีขึ้น ต้องยกเลิกการควบคุมดูแล โดยเฉพาะอำนาจในพรบภาพยนตร์และวีดิทัศน์ นี่เป็นหนึ่งในประเด็นใหญ่ที่เกิดขึ้นในวงดีเบต ของสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทย ร่วมกับสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติจัดขึ้น เชิญตัวแทนพรรคการเมืองมารับฟังปัญหา และเสนอแนวนโยบายในการสนับสนุนแก้ไขอุตสาหกรรม ปมใหญ่ไม่เพียงอยู่ที่การเซ็นเซอร์หนังเท่านั้น หากหลายคนยังส่งเสียงไปถึงปัญหาเรื่องทุนสนับสนุนที่ไม่ต่อเนื่อง การผูกขาดของนายทุน แรงงาน และการไม่เป็นเอกภาพของหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องกับคนทำงาน เพราะกระจายเกี่ยวพันอยู่หลายกระทรวง หลายนโยบายจากพรรคการเมืองน่าสนใจ เพราะชูจุดขายแก้ปัญหาที่โครงสร้าง เช่นการตั้งหน่วยงานกลางที่ทำหน้าที่สนับสนุนส่งเสริมทุกฝ่าย
คือเรารู้สึกว่า ถ้ามองว่า เอ่อภาพยนตร์ซีรีส์หรือสื่อบันเทิงอ่ะ เป็นสินค้าที่รัฐบาลอ่ะจะทำเงินให้กับประเทศได้อะก็ต้องลงทุนกับมันเออต้องทำให้ พื้นดินตัวนี้มันรุ่มรวยมากขึ้นเพราะตอนนี้เรารู้สึกว่าเราอยู่แบบในตลาดที่ ดินแห้งผากมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
ภาพยนตร์มันมันไม่ได้เป็นอาวุธหรือเป็น สิ่งร้ายแรงอะไรขนาดนั้นนะคุณแบบไปควบคุมยาเสพติดไหมไปควบคุมอย่างอื่นไหมทำไมถึงต้องจ้องแต่จะควบคุมภาพยนตร์ด้วยทั้งที่ เอาจริงๆต่างประเทศเขาก็ทำให้เห็นแล้วมากมายว่าภาพยนตร์มันเป็นแบบ มันทำให้ประเทศมันก็คือเป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้วมันก็ทำให้แบบสร้างรายได้ให้ประเทศทำให้ประเทศไทยโด่งดังหรือมันสามารถนำเงินเข้ามาในรูปแบบของการท่องเที่ยวก็ได้คือทำไมถึงแบบ ไม่คิดที่จะสนับสนุนกันแต่คิดแต่ว่าจะควบคุมกันอะไรเงี้ย
ถามว่าชื่นใจปลื้มใจดีใจไม่ มันถือว่าเป็นกระบวนการหนึ่ง ซึ่งไม่รู้ว่ากระบวนการนี้จะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ การทำงานหรือสิ่งที่ทุกๆคนพูดนั้นจะเสียงสะท้อนของเราจะไปถึงคนอื่นหรือไม่นะฮะแล้วยังมีความจริงแล้วเวลามันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นที่ยังมีสิ่งมากมายซึ่งซึ่งแต่ทำให้เห็นแล้วว่าเรามีปัญหานะเราต้องการความช่วยเหลือนะเราต้องการกฎหมายที่ดีขึ้นนะ พรรคการเมืองต่างๆที่จะได้เป็นทั้งรัฐบาลและฝ่ายค้านจะทำงานต่อเนื่องหรือไม่ของเหล่านี้คือเรื่องของของวันพรุ่งนี้ทั้งหมดเลยครับ
ตอนนี้ปัญหาที่ชวนให้เครียดหนักคือร่างพรบภาพยนตร์และเกมฉบับใหม่ที่อยู่ในขั้นรับฟังความคิดเห็น ดูจะเป็นอุปสรรคคนทำงานเพิ่มขึ้น เพราะไม่ชัดในมาตรการสนับสนุน หากระบุมาตรการควบคุมชัดเจน ทั้งคนทำหนังไทย รวมถึงทุนและกองถ่ายจากต่างประเทศ โดยความตอนหนึ่งของร่างระบุว่าจำเป็นต้องควบคุมกำกับดูแล เพื่อไม่ให้การกระทำใดที่เป็นการละเมิดต่อกฎหมาย หรือบ่อนทำลาย ขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน ทั้งยังเพิ่มค่าจัดเรตติ้งจากนาทีละ สิบ บาท เป็น หนึ่งร้อย บาทด้วย
คิดว่าจริงๆ ตอนนี้พรบเนี่ยร่างขึ้นมาเนี่ยเจตนารมณ์เนี่ยมันเหมือนว่าต้องการที่จะมาควบคุมมากกว่า ถึงได้รวมเอาเกมด้วย แล้วก็รวมเอาภาพยนตร์เข้าด้วยกัน จริงๆ แล้วเป็นสื่อคนละประเภท แล้วว่าวันที่ไปให้ความเห็นมีการเรียกเรียกประชุมคนในทั้งวงการเกม แล้วก็คนในวงการภาพยนตร์ไปให้ความเห็นเกี่ยวกับร่างพรบชุดนี้เนี่ยทุกคนต่างก็แบบ มองว่ามันไม่ work แล้วก็ควรจะต้องได้รับการแก้ไขเพราะว่าหนึ่งก็คือประเด็นแรกคือว่ามันไม่ควรนำภาพยนตร์กับเกมมารวมกัน เพราะว่ามันเป็นสื่อคนละประเภท และวิธีการจัดการการผลิตเอ่อการที่มันต้องการจัดจำหน่ายหรือว่าการที่เอ่อประชาชนจะใช้หรือจะเสพทั้งภาพยนตร์และเกมเนี้ยก็มีความต่างกัน มันควรจะแยกกันเป็นคนละชุด แล้วก็เอ่อทุกคนก็มองว่าทั้งทั้งเกมและภาพยนตร์เนี่ยต้องการพรบที่ส่งเสริม ไม่ใช่เป็นลักษณะที่ว่าต้องการที่จะมาควบคุมกำกับดูแล แล้วมันเป็นอะไรที่มันไม่ทันยุคทันสมัยนะคะ
มันเป็นขั้นตอนของของแค่ร่างจาก กระทรวงวัฒน์แล้วกัน
แต่ดูเหมือนจากตัวตัวตัวร่างแล้วหน่วยงานรัฐเขา
มันยังไม่มัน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 ผมว่ามันมันย้อนแย้งกับสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในปัจจุบัน นะฮะเขาคิดอยู่สองอย่างคือ เอ่อ ควบคุมตรวจสอบ นะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยพรบภาพยนตร์ฉบับเก่ามันมีการส่งเสริมด้วยแต่การส่งเสริมที่ไม่ได้ถูกออกเอามาทำอย่างเป็นรูปธรรม เริ่มต้นผิดเลย วิธีคิดที่ผิดเลยไม่ใช่เรื่องตีความ จากคนคนถือว่าเราคิดว่าจะส่งเสริมอะไรบางอย่างวิธีเขียนมันคือคิดยังไงทำให้มันเดินไปข้างหน้า แต่เนี่ยมันมันคือไปไปดึงถอยหลังกลับมาที่เดิมว่าต้องควบคุมอย่างง้นต้องมันที่ว่ามันล้าสมัยมากอะ
หนึ่งในประเด็นที่เป็นข้อถกเถียงหลักและละเอียดอ่อนในการแก้ปัญหาที่สุด คือเรื่องสวัสดิภาพแรงงาน ด้วยส่วนใหญ่เป็นแรงงานนอกระบบ ทำให้ไม่สามารถเข้าถึงสิทธิ์หรือเรียกร้องคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นได้ แม้จะมีการรวมตัวเพื่อเพิ่มอำนาจต่อรองแล้ว หากกฎหมายก็ยังไม่รองรับ ทั้งยังเสี่ยงถูกแรงกดดันจากนายทุน หากดูเหมือนว่าตอนนี้เริ่มเห็นแสงที่ปลายอุโมงค์มากขึ้น หลังสหภาพแรงงานสร้างสรรค์หรือ ซี ยู ที เริ่มมีบทบาท และเริ่มมีการก่อตั้งสมาคมวิชาชีพต่างๆขึ้นแล้ว ทั้งสมาคมผู้เขียนบทภาพยนตร์และซีรีส์ สมาคมนักลำดับภาพ และล่าสุดคือสมาคมนักแสดง กวินภพ พันธุฤกษ์ ThaiPBS รายงาน